คนละศาสตร์กับฮวงจุ้ยกระแสธาตุอยู่กับอาจารย์กุ้งเช่นเคยนะคะ เอาล่ะ EP นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ หลายคนจ้องเลยจารย์อยากจะตั้งดวงจีน
ครับ
ให้อาจารย์กุ้งแนะนำดีกว่าจริงๆมีหลายแอป แต่เอาแอปที่อาจารย์แนะนำดีกว่าแอปพลิเคชันอะไรดีคะ
ใช่ แอปพลิเคชันที่ผมแนะนำก็คือแอปชื่อว่าบ้าซี่ฮีโร่หรือถ้าจะอ่านให้ถูกต้องต้องอ่านว่าป้าจื้อ
ป้าจื้อเอิญนี่คุณหู
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากศาสตร์ดวงจีนที่เรียกว่าโป๊ยหยี่สีเถียว แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเอาง่ายๆก่อนก็ search หาแอป BAZIHERO มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะเพราะว่าตัวที่เขาให้โหลดฟรีมาใช้งานได้ฟรีเนี่ยมันตั้งดวงได้เลย
ค่ะ ค่ะหลายคนบอกอุ๊ยอาจารย์เป็นคนทำแอปขึ้นมาหรือเปล่าไม่ใช่
ครับ ครับ
<laughs> แต่ว่าใช้ได้เสถียรที่สุดนะตอนนี้แล้วก็ฟรีได้ด้วย
เป็นแอปสากล แล้วก็ เราไม่ต้องกลัวเรื่องตัวภาษาจีนให้เราดูที่สี สีก็จะเป็นตัวแทนของธาตุต่างๆสีแดงเป็นตัวแทนธาตุไฟ สีน้ำตาลเป็นตัวแทนของธาตุดิน
ค่ะ
สีออกเหลืองๆส้มๆเป็นตัวแทนธาตุทอง สีฟ้าเป็นตัวแทนธาตุน้ำสีเขียวเป็นตัวแทนธาตุไม้เราดูแค่สีแบบนี้ง่ายๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะวิธีการเข้าไปก็คือตั้งเวลาต้องรู้เวลาเกิดด้วย
โหลดแอปมาเสร็จแล้ว ที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนค่า เนื่องจากว่าแอปเนี่ยมันเป็นแอปสากลเขาใช้ปีคศ เราต้องไปเปลี่ยนการตั้งค่าวันที่ในเครื่องให้เป็นปีคศ
ค่ะ
ครับ
มีแต่ประเทศไทยที่ใช้พุทธศักราช
ใช่
<laughs> จริงๆเขาใช้คริสตศักราชกันหมดใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นปีคศก่อนนะคะแล้วก็ตั้งเลยวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดจากนั้นก็เวลาถ้าเป็นดวงไทยเวลาจะสำคัญเนื่องจากเป็นลัคนา
<laughs> ครับ ใช่ ครับ
ดวงจีนถือว่าสำคัญเพราะว่าจะวางยามได้ด้วย
จริงๆเวลาเกิดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวบอก พลังงานประจำวันว่าจะแข็งหรืออ่อน
แข็งกับอ่อนต่างกันยังไงคะอาจารย์
ถ้าสมมุติว่ามันทำให้พลังงานประจำวันเราอ่อนลง ก็เปรียบเสมือนกับว่า ถ้าพลังงานที่เป็นตัวเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงก็อาจจะเป็นคนที่เหนื่อยง่ายไปจนถึงเจ็บป่วยง่าย
ในวันนั้นๆอย่างนี้เหรอคะ
เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าเป็นองค์ประกอบควบคู่กับวัน ก็
หมายถึงสุขภาพเราใช่ไหมคะ
ใช่
ในช่วงวัยหรือแค่ในช่วงเวลานั้น
เวลาเนี่ยมันบอกหลายอย่าง
ๆค่ะ
บอกถึงบั้นปลายชีวิตด้วยก็ได้
โอ
บอกถึง้ วิธีการได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติหรือว่าการหาเงินก็ได้
ค่ะ
และอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวเพิ่มกำลัง
อ๋อ
ประจำวัน ก็แปลว่าเป็นตัวที่จะบอกว่าพลังประจำวันของเราเนี่ยมันแข็งแรงหรืออ่อนแอ ถ้าคนที่พลังงานประจำวันเนี่ยมันมีกำลังอ่อนมากๆเนี่ยก็แปลว่า ดวงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดมาแล้วสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็เป็นไปได้
ก็แปลว่าดูได้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งไม่อยู่แล้วในโลกนี้
ยามเกิดเนี่ย มันเป็นตัวแทนที่เราหายใจเฮือกแรกเข้าไป ซึ่งมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าพลังงานพลังลมปราณที่เราชาร์จพลังงานทางโลกเนี่ยณเวลานั้นๆเนี่ย มันเป็นธาตุอะไรด้วย
โอ้มีหลายอย่างเนาะ
ครับ
จริงๆน่าศึกษานะน่ารู้หลายอย่างมากๆเลยอย่างดวงตัวอย่างตอนนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
นะคะถ้าให้ไล่อธิบายในแต่ละช่องเลยเพราะตอนนี้ที่เราเห็นมีอยู่8ช่อง
ครับ
ค่ะยังไงบ้างคะอาจารย์
อันดับแรกเนี่ยพอเราตั้งดวงขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเป็นคนธาตุอะไร
ค่ะ
วิธีการจะดูว่าคนเราเองเป็นคนธาตุอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูที่วันเกิด ง่ายๆเลยว่าดูที่สีประจำวัน
ค่ะ
ตัวแอปเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะไฮไลท์เอาไว้ ถ้าเป็นสีแดงก็เป็นตัวแทนของธาตุไฟอย่างในตัวอย่าง
ค่ะ
ถ้าเป็นสีอื่นเช่นเป็นสีฟ้าก็เป็นธาตุน้ำสีเขียวก็เป็นธาตุไม้ สีน้ำตาลเป็นธาตุดิน
ค่ะ
สีเหลืองส้มก็เป็นธาตุทอง ทีนี้ องค์ประกอบ ตอนนี้เราขอ วกกลับมา ที่ระบบดวงจีนเป็น4เสา8ช่อง
ค่ะ
เราเริ่มจาก แถวทั้ง4หรือว่าเสาทั้ง4ก่อน
ค่ะ
หลักปีเนี่ยเป็นอะไรที่มันไกลตัวเราที่สุด ก็จะพูดถึงเรื่องของทางไกล แล้วก็บรรพบุรุษเพราะว่าก่อนที่จะมีตัวเราเนี่ยมันต้องมีบรรพบุรุษของเรามาก่อนวงตระกูลปู่ย่าตายายพวกนี้ก็มักจะเป็นตัวแทนหลักปี
ค่ะ
หลักเดือนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของสังคมตอนที่เราเกิดมา เป็นญาติพี่น้องก็ได้เพราะว่า ถ้าเราเกิดมาในครอบครัวเนี่ยมีพี่มีน้องเนี่ย พี่เนี่ยก็จะมาก่อนเราเสมอ พี่น้องวงศาคณาญาติก็อยู่ที่หลักเดือน หลักวันก็คือตัวเรา หลักวันเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนบนคือตัวเราส่วนล่างก็คือคู่ครองมิตรสหายหุ้นส่วนใกล้ชิด ท้ายที่สุดเวลาเกิดมาที่หลังเราก็จะเป็นเรื่องของบุตรบริวาร การได้มาซึ่งสิ่งต่างๆเพราะว่าต้องมีตัวเราก่อนมันถึงจะมีการทำมาหากินถึงจะมีการครอบครองทรัพย์สมบัติต่างๆ
สิ่งที่เราเห็นในภาพนี้คือตารางดวงจีนหรือที่เรียกว่าปาจื้อค่ะในตารางนี้มี4เสาปีเดือนวันและยามแต่ละเสาจะมี2ชั้นคือลำดับฟ้าด้านบนลำดับดินด้านล่างเมื่อรวมทั้งหมดเราจะได้8ตัวอักษรจึงเรียกว่า4เสา8ตัวรหัสชีวิตที่บอกพลังงานของเราค่ะตั้งแต่วันเวลาไปจนถึงจิตใจและอนาคตแต่ละเสาแต่ละช่องบอกอะไรบ้างเรามาเรียนกันค่ะเริ่มจากด้านบนก่อนเรียกว่าลำดับฟ้า ฟ้าแทนพลังงานที่มองไม่เห็นเหมือนแสงแดดลมฝนเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงโลกและสะท้อนบุคลิกภายนอกของเราสิ่งที่โลกมองเห็นจากภายนอกเช่นวิธีพูดวิธีคิดวิธีแสดงออกของเราส่วนด้านล่างนะคะเรียกว่าลำดับดินดินคือรากฐานของชีวิตเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่หล่อหลอมทุกอย่างลำดับดินจึงแทนพลังงานภายในค่ะคือจิตใจความคิดลึกๆและความรู้สึกที่แท้จริงของเราบางครั้งในดินหนึ่งช่องยังมีพลังงานซ่อนอยู่ข้างในด้วยเราเรียกว่าธาตุซ่อนซึ่งทำให้แต่ละคนมีมิติและความซับซ้อนเฉพาะตัวค่ะ หลักการอ่านดวงจีนคืออ่านจากบนลงล่างเพราะพลังฟ้าไหลลงมาสู่ดินและอ่านจากขวาไปซ้ายคือปีเดือนวันและยามเสาปีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตเดือนคือวัยเติบโตและครอบครัววันคือเราตัวจริงค่ะและยามคือความคิดความฝันและอนาคตของเราเราจึงอ่านดวงจีนเหมือนอ่านเรื่องราวของชีวิตจากรากเหง้าจนถึงปลายทาง มาดูเสาปีกันก่อนเลยค่ะรากเหง้าและต้นตระกูลเสาปีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตบอกบรรพบุรุษสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูธาตุในเสาปีมักส่งผลต่อบุคลิกพื้นฐานเช่นถ้าเป็นธาตุไฟเติบโตมาในบรรยากาศอบอุ่นร่าเริงถ้าเป็นธาตุดินก็จะได้รับการอบรมที่มั่นคงมีกรอบถ้าเป็นธาตุน้ำเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงง่ายเป็นต้นเสาเดือนค่ะเป็นวัยเติบโตและช่วงวัยกลางชีวิตค่ะหมายถึงพ่อแม่ได้ด้วยเป็นตัวบอกฤดูกาลเกิดซึ่งมีผลต่อความแข็งแรงของธาตุในดวงถ้าเดือนเกิดอยู่ในฤดูไฟมักเป็นคนกระตือรือร้นมีแรงขับเคลื่อนถ้าเป็นน้ำก็จะอ่อนไหวเข้าใจคนอื่นเดือนนี้ยังเป็นศูนย์กลางของดวงใช้บอกว่าธาตุไหนเด่นหรือว่าขาดด้วยค่ะมาดูที่วันนะคะหมายถึงตัวตนและคู่ครองเสาวันคือหัวใจของดวงจีนเลยค่ะตัวบนคือวันเกิดธาตุฟ้านี่คือธาตุประจำตัวเราถ้าเป็นไม้อ่อนโยนแต่มั่นคงไฟมีพลังและแรงบันดาลใจดินน่าเชื่อถือและอดทนทองจะชัดเจนและตรงไปตรงมาน้ำฉลาดและเข้าใจผู้อื่นแบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนตัวล่างของเสาวันคือคู่ครองคือคนที่ใกล้ชิดที่สุดในชีวิตของเรา มาตัวเสาสุดท้ายคือยามค่ะอันนี้หมายถึงความคิดและอนาคตเสายามแทนความคิดในจิตใจความฝันหรือว่าสิ่งที่เราสร้างไว้ให้รุ่นต่อไปตัวนี้จะบอกวิธีคิดและปลายทางชีวิตเช่นถ้าเป็นไฟชอบสร้างแรงบันดาลใจถ้าเป็นน้ำชอบวิเคราะห์ไม้ชอบเติบโตและเรียนรู้ดินชอบวางแผนมีเหตุผลและทองรักความชัดเจนมีระบบแบบนี้เป็นต้นนะคะ
เรื่องของบรรพบุรุษหรือว่าเรื่องของปีอย่างดวงตัวอย่างนี้อธิบายได้ว่ายังไงบ้างคะ
ตัวอย่างเนี้ยหลักปีเนี่ย เป็นธาตุเดียวกับเรา
อืม
ก็คือธาตุไฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็บอกได้ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ย ธาตุเดียวกันเราเรียกว่าพี่น้อง
อืม
ก็อาจจะมีวงตระกูลเราอาจจะเป็นตระกูลใหญ่
อืม
เราจะเริ่มต้นง่ายๆกันแบบนี้ก่อน
ค่ะ อืมเป็นตระกูลใหญ่นะ
ใช่
โอเค
พอมาหลักเดือนเราก็เห็นว่ามีธาตุที่เป็นพลังงานธาตุเดียวกับเราอีก
ค่ะ
ก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยเกิดมา อาจจะมีญาติพี่น้องเยอะหรือในวัยทำงานเราก็จะเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมีสังคม
เพราะความคำว่าเป็นธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ธาตุเหมือนกับเรา
ธาตุเหมือนกัน
เหมือนกับเราเนี่ยให้ตีซะว่าเป็นฝั่งที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
แต่ในลำดับที่ลึกขึ้นไปเนี่ยก็จะบอกได้ว่าเพื่อนพาไปดีหรือไม่ดีสังคมดีหรือไม่ดีด้วยแต่ตอนนี้ให้เราดูก่อนว่าสีเดียวกับเราก็คือฝั่งเดียวกับเราฝั่งเดียวกับเราคือเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
อืม
ครับ
ค่ะแล้วมาที่ตัวเราเอง
มาที่ตัวเราเอง แล้วก็มาที่คู่ครอง อย่างกรณี ดวงที่ยกเป็นตัวอย่างเนี่ยครับ ธาตุไฟถ่ายเทเป็นธาตุดิน ก็แปลว่าเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของคู่ครองถ่ายเทเนี่ย คือการเอาพลังของตัวเราเองเนี่ยออกไปสู่ธาตุอีกธาตุหนึ่ง
อืม อืม
ก็แปลว่าเป็นคนที่มีแนวโน้มทุ่มเทใส่ใจให้กับเพื่อนฝูง หรือว่าแฟน แต่ในพื้นดวงเนี้ยก็จะมีคู่ชงกันอยู่ในพื้นดวงด้วย คือเดือนเกิดที่เป็นนักกษัตริย์จอเนี่ย
ค่ะ
ชงกับวันเกิดที่เป็นนักกษัตริย์มะโรง
อืม
ก็แปลว่า อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันในสังคมเพื่อนฝูงหรือว่าแวดวงการทำหากินเพราะว่าธาตุไฟถ่ายเทเป็นธาตุดินเนี่ยธาตุดินเป็นตัวแทนของ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุนิยมเพราะฉะนั้นไฟถ่ายเทเป็นดินก็บอกได้ว่าคนนี้เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหลักด้วย
อืมค่ะ
แล้วก็การทำมาหากินเป็นหลัก ชงกับไฟอีกตัวหนึ่งก็มีแนวโน้มว่าดวงเนี้ย จะมีเหตุให้ขัดข้องหรือว่าผิดใจกันกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เพราะว่ามันคือการชงกันระหว่างธาตุเดียวกัน แต่เรื่องพวกนี้ จะทายได้เนี่ยมันต้องค่อยๆศึกษาไปเพราะว่ามันต้องอาศัยประสบการณ์ในการผูกเรื่องราว
อืม
ที่สำคัญที่อยากจะบอกในตอนนี้คือว่า ตัววันเนี่ยเปรียบเสมือนกับประธานของเรื่องราว เป็นตัวบอกว่าในพื้นดวงองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวอะไรบ้าง
อืมค่ะแล้วหลักยามล่ะคะ
หลักยามก็คือ
ในดวงตัวอย่างลูกหลาน
ลูกหลาน ใช่
เรื่องราวของลูกหลานเขาจะเป็นยังไงคะในดวงตัวอย่าง
ดวงนี้ก็มีถ่ายเท ไปที่หลักยาม ก็แปลว่าถ้าเป็นดวงผู้หญิงก็จะมีบุตร เพราะว่าในวิชาดวงจีนเนี่ยลูกเนี่ยมันถูกคลอดออกมาจากเพศหญิงเพราะฉะนั้น
อืม
การถ่ายเทก็เป็นการบอกถึงบุตรหลานบริวารด้วย
อืม
ครับ
ค่ะอันนี้คือดวงที่ตั้งมาแล้วตอนนี้ชาวช่องเห็นละ
เป็นดวงสมมุตินะอันนี้ดวงสมมุติ
สมมุติอันนี้ที่ตั้งมาคือวันที่14 October 2025 ก็คือ ตามวันเลยค่ะ เด็กที่เกิดวันที่
ใช่
14 ตุลาคม 2025 ลักษณะชะตาจะเป็นประมาณนี้เหมือนกับคุณผู้ดูตอนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมีสีที่แตกต่างกันเพื่อให้แยกให้เห็นชัดเจน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ตัวภาษาจีนหลายคนบอกฉันกังวล
ครับ
คือไม่เป็นเลยนะภาษาจีน แล้วอย่างนี้ฉันจะดูดวงจีนได้ไหม อาจารย์อยากจะให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นถ้าเราจะฝึกไปพร้อมกัน ให้เราตั้งดวงขึ้นมา
ค่ะ
การบ้านเลยคือดูว่าองค์ประกอบในดวงเรามันมีธาตุอะไรบ้าง
ค่ะ
เบื้องต้นให้เริ่มกัน ตรงนี้ก่อนคือดูว่าตัวเราเองเป็นคนธาตุอะไร
ค่ะ
แล้วมีองค์ประกอบธาตุอื่นๆอะไรบ้างในดวง
เอาแค่นี้ เอาแค่สีก่อน
ใช่ครับ
เอาแค่สีก่อน แยกสีก่อน คนที่มีธาตุไฟเยอะที่เป็นประธาน จะเรียกว่าเป็นคนใจร้อนได้ไหม
ครับ
หรือเป็นคนที่เป็นผู้นำได้ไหมคะ หรือยังไงดี
ธาตุไฟเนี่ย มันเป็นตัวตั้งต้น ของเรื่องของความ อารมณ์ร้อนหรือว่า
ค่ะ
แสดงอะไรเข้าที่มันค่อนข้างรวดเร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าจะใจร้อนเสมอไป ถ้าจะดูจริงๆถ้าไฟเยอะๆตั้งออกมาแล้วมีสีแดงเยอะๆในดวงเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนค่อนข้างใจร้อน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นวันไฟแต่ตั้งมาแล้วในดวงมีสีธาตุน้ำเยอะ
ค่ะ
ก็อาจจะกลายเป็นคนที่บุคลิกไม่โผงผางก็ได้
เพราะมีน้ำ
ผู้นำหลายคนที่เป็นดวงธาตุไฟก็จะมีบุคลิกลักษณะค่อนข้างโผงผาง
คือมีน้ำมาสร้างสมดุลให้มากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกว่ากรณีที่ตั้งมา
ใช่
เราทุกคนไม่ได้มีครบทุกธาตุถูกไหมคะ
ใช่ครับ
บางคนที่ธาตุไฟเยอะก็อาจจะออกแนวโผงผางใจร้อนได้ บางคนธาตุน้ำเยอะก็อาจจะอ่อนปวกเปียกเกินไปใจดีเกินไปแบบนี้
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราจะดูว่าคนธาตุไหนดีที่สุดก็คือต้องดูธาตุที่มันสมดุลกัน
ใช่
แล้วถ้าไม่สมดุลที่อาจารย์บอกตั้งแต่ EP แรกเลยว่าเราสามารถปรับดวงได้จากธาตุใช่ตรงนี้ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราจะหาธาตุต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาจากกิจกรรม หรือสี
ค่ะ
หรือคนที่เน้นการทำธุรกิจก็จะไปเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศ
อ๋อ ก็เลยมาถึงศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยเรื่องราวการอธิบายจากธาตุเหล่านี้
ใช่ ใช่
อย่างดวงตัวอย่างตอนนี้อาจารย์มองว่าเขาขาดอะไรคะ
ถ้าดวงนี้เขาขาดธาตุทอง เป็นคนชอบทำมาหากิน แต่ขาดธาตุทองซึ่งในดวงนี้ธาตุทองเนี่ยก็คือผลลัพธ์ในการลงทุนลงแรงก็คือเรื่องของเงินทอง ก็แปลว่าคนนี้เหนื่อยแต่ได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนกลับมาไม่คุ้ม ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานทำมาหากินอย่างเดียว
ค่ะ
ในเรื่องของการลงทุนลงแรงอะไรต่างๆด้วย เช่นเป็นคนที่ให้ใจกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่เห็น คุณค่าในชีวิตหรือว่าไม่เห็นความสำคัญเขาก็เป็นไปได้ คืออาจจะบอกว่าเป็นดวงที่ทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ เอาแบบนั้นเลย คนที่ขาดธาตุทองจะเป็นประมาณนี้
ไม่ใช่เสมอไป
ไม่เสมอไปด้วย มันอยู่ที่ว่าไปอยู่ในหลักไหน
เฉพาะดวงนี้ อยู่ที่ว่าธาตุตัวนั้นเนี่ยมันคือเรื่องราวอะไรในชีวิตของเขา
อือฮึ
ดวงนี้ธาตุทองคือเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรผลตอบแทน
อ๋อในดวงตัวอย่างที่เห็นนี้นะคะ
ครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเสริมได้เพิ่มได้จากสีจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาจะเสริมอะไรคะ
ใช่ กรณีตัวอย่างอย่างนี้เขาต้องการเสริมธาตุทอง
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยใช้ตัวแทนสีธาตุทอง
อา
สีเงินสีขาวสีเทาแวววาวหรือว่าสีเหลืองอ่อนก็เป็นตัวแทนธาตุทอง
เช่นเครื่องประดับเสื้อผ้า
ใช่ครับ
ของใช้
หรือถ้าเขาทำธุรกิจก็เป็นโลโก้บริษัท
อ๋อ
หรือว่าเปลี่ยนชื่อให้เป็นตัวให้ชื่อเนี่ยมันมีความหมายไปเชิงของธาตุทองหรือว่าแร่ธาตุก็ได้
อืมอยากฟังคำอธิบายของดวงจีนเหมือนกันเพราะว่าในดวงไทยครูติ๋มทำนายไทยทักได้อธิบาย
ครับ
เรื่องของสีกับทักษะไปแล้วเรียบร้อยว่ามันก็มีส่วนสัมพันธ์และเกี่ยวโยงกันแต่ว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านละกัน
ครับ ครับ ครับ
จีนก็เหมือนกันเพราะว่าของจีนค่อนข้างให้ความสำคัญกับสีและของใช้
ใช่ครับ
ที่เอามาประกอบกับตัวเรามากเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ
อยากจะอธิบายศาสตร์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
สีเนี่ย เป็นตัวแทนสำแดงองค์ประกอบของธาตุ
อืม
ธาตุเนี่ยหลายๆคนได้ฟังแล้วนึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
อืม
จริงๆธาตุเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่แวดล้อมเราเนี่ยถ้าในศาสตร์จีนเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบของธาตุต่างๆเช่นของกิน
อืม
สมมุติว่าของกิน
อ่า
ที่เป็นธาตุดินผลไม้ธาตุดินก็คือผลไม้ที่มีสีเหลือง
ค่ะ
กล้วยฟักทองก็เป็นธาตุดิน
ก็กินโอ้โหตะบี้ตะบันกินเข้าไปเลยเพื่อเสริมธาตุอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> หรือของใช้ที่มีสีเหลือง
อ่า
ก็เป็นธาตุดิน
ค่ะ กระเป๋าตังค์เสื้อผ้า
ถ้าอย่างครับ ใช่
อืม
ก็จะมีความ เรียกว่าจำเพาะเจาะจงเป็นสำหรับการเลือกใช้วัตถุตามธาตุ
แล้วจะเสริมพลังงานได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งต้องคว
ในทางศาสตร์อธิบายไว้แบบนั้น
บคู่กับการกระทำด้วย
ต้องการกระทำไปด้วย
เราเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์แต่ว่าเราไม่ไปทำมาหากินเลยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อืม ค่ะ
ต้อง ทำอาชีพการงาน ก็มีเรื่องธาตุเข้ามาด้วย
อืม คนขาดธาตุไฟก็จะต้องใส่โทนสีแดงสีส้มตามเฉดสี
เรียกว่าคนที่ต้องเสริมธาตุไฟเช่น
เออ
คนที่ตั้งดวงมาแล้วเป็นธาตุน้ำแต่ว่ามีน้ำเยอะกว่าไฟธาตุน้ำเนี่ย เรียกว่าเห็นธาตุไฟเป็นผลประโยชน์น้ำ ดับไฟเห็นไฟเป็นผลประโยชน์เป็นเงินทอง
อืม
ถ้าในพื้นดวงเขาไม่มีธาตุไฟไม่มีสีแดงเลยตั้งดวงมาก็ต้องเสริมไฟ
อืม
อันนี้เป็นหลักคิดแบบง่ายๆก่อน
ง่ายๆก่อนนะ
ครับ
คือคำว่าเสริมธาตุไฟก็คือเฉดสี
ใช่
เดี๋ยวขึ้นตารางเฉดสีละกัน
ครับ
ขึ้นตารางเฉดสีให้ดูว่าสีโทนประมาณนี้แหละคือโทนธาตุไฟ
ครับ
นะคะคนธาตุน้ำก็จะเฉดนี้หมายถึงอยากจะเสริมธาตุน้ำเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็ใช้ข้าวของ prop เพลิบในร่างกายของเราหรือว่าในสำนักงานออฟฟิศหรือว่าในบ้านก็แล้วแต่
อันดับแรกอย่างนี้ดีกว่าจุดแรกที่ดูคือ เราจะไปเสริมตัวที่มันมีเยอะในดวงเอาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
ตัวไหนมันมีเยอะๆในดวงเนี่ย
อ่า
ถ้าเราตั้งดวงมาแล้วเยอะเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันมีมากเกินไป
มันจะไม่สมดุลละ
อย่าไปเสริมสีนั้นอันดับแรกเรา
อืม
คือหลักเกณฑ์ของวิชาเนี้ย เริ่มต้นคือว่าต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีก่อน
อืม
เรียกว่าหลบเลี่ยงเคราะห์ภัยหรือเคราะห์ร้ายก่อนแล้วค่อยไปเน้นหามงคล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในลำดับขั้นตอนแรกๆเนี่ยจะต้องเน้นหลีกเลี่ยงอะไรที่ไม่ดีก่อน
อะไรอะคะอาจารย์
อาทิเช่นตัวเราเองอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราให้เลือกระหว่างตื่นนอนมาพรุ่งนี้แล้วมีเงินพันล้านเลยแต่มีชีวิตอยู่ได้วันเดียวเราจะเอาไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกการที่มีชีวิตยืนยาวก่อน
ตอนนี้ไม่มีเงินเลย
การที่จะมีชีวิต
<laughs> พร้อมกับหนี้สินอีกพะรุงพลังเอาแบบไหนดีอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตเรามันมีสวัสดิภาพดีก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าดวงมันขาดสมดุลตั้งดวงมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันหนักไปทางไหนอย่าไปเอาสีทางนั้นเพิ่ม
อ่า
เบื้องต้นเราดูกันแบบเบื้องต้นคร่าวๆแบบนี้ก่อน
อืมเอาตามนั้นจากการตั้งดวงวันนี้
ใช่
EP นี้ที่ทุกคนตั้งได้แล้วลองดูว่าตัวเองขาดอะไรอันนี้สีเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการมาเสริมและการแต่สำคัญคือการกระทำย้ำตรงนี้ก่อนนะคะก็เช่นเดียวกับดวงไทยนั่นแหละค่ะตอนนี้ถ้าหากอยากจะแนะนำตอนนี้ทุกคนตั้งดวงละที่ดู
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
EP เราอยู่
ครับ
แล้วก็เห็นธาตุตัวเองแล้ว วิเคราะห์ได้เลยไหมตัวเราเองสามารถวิเคราะห์ได้เลยไหมว่าเราจะเสริมธาตุอะไร
จริงๆอยากให้ดูเรื่องที่ใกล้ตัวก่อน
อ่า
พอเราตั้งดวงเป็นปุ๊บ อันดับแรกเลยเรามาดูกันว่าในดวงเรามีนักกษัตริย์น้ำที่เป็นน้ำหมูไหมเพราะว่ามันจะชงกับปีนี้
อ่า เอาดูชงก่อนนะ
ใช่เราเอาง่ายๆเราเอาดูก่อนว่าเราตั้งดวงมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่าง สี่แถวเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างนักกษัตริย์ข้างล่างเนี่ยมันก็คือช่องข้างล่าง4ตัว
อืม
มีสีฟ้าที่เป็นธาตุน้ำไหม
อืม
ถ้ามีลองดูซิว่ามันเป็นธาตุน้ำ ที่เป็นตัวน้ำหมูไหม
อืม
ตัวที่เป็นตัวแทนธาตุน้ำหมูเช่นปีกุล เดือนพฤศจิกา
อืม
วันกุล
อืม
หรือว่ายามช่วง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ทีนี้
อืม
ถ้าเรามีธาตุน้ำในดวงตัวนี้ก็แปลว่า เรามีโอกาสที่จะไปดวงที่มันจะชง
อืม
กับปีมะเสงปีนี้
อืม
แล้วมันจะชงหนักก็เดือนพฤศจิกายนนี่แหละที่เป็นเดือนของธาตุน้ำ
โอ้เอาล่ะมันเริ่มมีบทเรียนเพิ่มอีกแปลว่าคำว่าชงไม่ใช่เพราะนักกษัตริย์มันจะมีธาตุซึ่งนักกษัตริย์ที่ตรงกับธาตุก็จะมีอีก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ถ้าเป็นคู่ชงนะ ถ้าเราไล่ตั้งแต่ปีนี้ปีนี้คือปีมะเสงคู่ชงก็คือปีหมูหรือปีกุล
อืม
ปีมะเสงเนี่ยเป็นธาตุไฟปีกุลเป็นธาตุน้ำ
อืม
ลำดับต่อมาปีหน้าก็คือปีม้า คู่ชงเนี่ยก็คือหนูหรือชวด ถัดจากม้าก็คือปี แพะ คู่ชงกับปีแพะก็คือนักกษัตริย์วัว ต่อไปจากปีแพะก็คือปีวอกปีลิงคู่ชงก็คือขาน ถัดไปก็คือละกาคู่ชงของละกาก็คือเถาะ ถัดไปก็คือถัดจากละกาก็คือจอคู่ชงของจอก็คือมะโรง
อืม
ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าในพื้นดวงเราเนี่ยมันมีคู่ไหนที่เป็นตัวชงกันอยู่ไหมเราดูเบื้องต้นตรงนี้ก่อน
อืมเอาหลักการไล่ไปแบบนี้ก่อน
ใช่ครับดูว่ามี
นะคะ
ถ้าปีนี้ดูว่าชงกับปีนี้ไหมก็คือดูว่ามีนักกษัตริย์กุลไหม
อา
แล้วลำดับต่อมาถ้าไม่มีนักกษัตริย์กุลดูว่าไอ้สี่ตัวข้างล่างเนี่ย มีคู่นักกษัตริย์ไหนที่เป็นคู่ชงกันอยู่บ้างไหม
อืม
เราเริ่มต้นแบบนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าจุดที่ให้เริ่มต้นตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าจุดชำรุดในพื้นดวง หรือว่าเป็นจุดชำรุดที่มันชงประจำปี
อืม ค่ะ
น่าจะได้ประโยชน์กว่า
อืม ได้เลยงั้น list มาเลยในดวงของแต่ละคุณที่กำลังดูกับเราอยู่เนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยว
ครับ
EP หน้าเราจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมเรื่องที่อาจารย์พูดว่าชำรุดในดวง
ครับ
เพราะตรงนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจอยู่พอสมควร
ครับ
เรื่องนักกษัตริย์ชงเรื่องธาตุไปพอสมควรแล้วแต่ว่ายังมีเนื้อหาอีกมากมายให้ได้เรียนรู้กับฮวงจุ้ยกระแสธาตุในคนละศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ